Leaf Logo Design Illustrator ออกแบบโลโก้ใบไม้นะครับ เราก็เริ่มจากเครื่องมือ Artboard Tool เรียก New Artboard ก็มาจัดวาง จากนั้นก็มาที่เครื่องมือ Rectangle Tool มาเลือกเครื่องมือ Ellipse Tool กดชิปค้างไว้เลือกสร้างวงกลมหนึ่งวง วงกลมวงนี้ก็จะเป็นสีเขียวนี่แหละครับ จากนั้นเราก็กดชิปกับ Alternate ค้างไว้ มือขวาก็กดเมาส์ซ้าย ดึงลากเป็นการ Copy วงกลมอีกหนึ่งวง ให้มีลักษณะทับซ้อนกันประมาณนี้ เมื่อได้ในระดับที่เราต้องการแล้วเราก็ปล่อยมือ จากนั้นก็ใช้ Selection Tool เลือกทั้งสองวัตถุ มาที่ Windows มาที่ Pathfinder พี่ต้องการใช้แค่ส่วนนี้ จากนั้นเราก็มาเลือกตรง Pathfinder เลือก Intersect ได้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็มาที่ Effect มาที่ Warp มาที่ Inflate เนี่ยครับ ตรงนี้ Tick Preview พี่จะปรับค่าสักประมาณนี้ ตรงนี้ ลดลงไป เมื่อได้ค่าแบบนี้แล้วพี่ก็จะกดโอเค หลังจากนั้นนะครับ พี่ก็จะมาที่ Object แล้วก็เลือก Expand Appearance หลังจากนั้นพี่ก็จะใช้ Selection Tool นะครับ ดึงขึ้นไปแบบนี้ให้มันยาวขึ้นเรียวขึ้นไปอีกนิดหนึ่งแบบนี้โดยที่ไม่ต้องกดชิปนะครับ พอได้ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เอา Selection Tool นะครับ มาวางไว้แบบนี้ เกิดลูกศรโค้งๆอย่างนี้ พี่ก็จะจับเอียงสักประมาณนี้ เอียงมากไปเอียงกลับไปนิดหนึ่ง หลังจากนั้นพี่ก็จะมาจัดวางแบบนี้ เลือกวัตถุชิ้นนี้เอาไว้มาที่ Effect Distort and Transform เลือก Transform มาวางตรงนี้จะได้เห็นชัดๆ ตรงนี้ติ๊ก Preview พี่ต้องการกลีบดอกทั้งหมด พี่ต้องการใบไม้ทั้งหมดห้าใบนะครับ เพราะฉะนั้นพี่ต้องการใบไม้ทั้งหมด แปดใบ เพราะฉะนั้นพี่ต้องใส่ Copy ตรงนี้เป็นเจ็ดเพราะว่ารวมของตรงนี้ด้วยก็จะเป็น แปดนะครับ สเกลที่ต้องการลดลงไปนะครับ ให้มันเรียงเรียงกันมาอย่างในแบบนี้ครับ พี่จะลดลงไป แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ horizontal แปดสิบห้า vertical ก็ แปดสิบห้า ตรง move เนี่ยนะครับ เราสามารถเลื่อนไปจนสุดได้ถึงร้อย แต่เราสามารถเพิ่มเข้าไปได้อีก ที่จะทำการเอา cursor มาวางไว้ตรงนี้ แล้วก็ scroll เมาส์ไปเรื่อยๆ เพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ scroll เมาส์เป็นการเพิ่มไปเรื่อยๆ พี่จะเพิ่มถึง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ส่วนตรง vertical นะครับ พี่ก็จะทำการ ตรงแปด ลองดูนะครับ แปดสิบสามนะครับ เอาสักแปดสิบสาม จากนั้น ตรง rotate นะครับ เราก็ลองปรับดูครับ scroll เมาส์จะได้เห็นความเปลี่ยนแปลง ถ้าไม่ชอบยังไงก็ ปรับได้ อันนี้มันติดกันไปหน่อย เราก็ แยกออกไป แบบนี้ เนี่ยครับ ลองดูว่าจะชอบแบบไหน แต่ส่วนพี่พี่ชอบแบบนี้แล้วนะครับ พี่ก็เมื่อได้อย่างที่เราต้องการเราก็กดโอเคออกมา จากนั้นก็ให้เลือกเลือกวัตถุชิ้นนี้เอาไว้นะครับ มาที่ Object มาที่ Expand Appearance แล้วก็ คลิกเมาส์ขวาสั่ง Ungroup ตรงนี้นะครับ พี่จะเลือก สี เป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ จะเลือกเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วตรงนี้จะเลือกเป็น หกสิบ ส่วนสีอันนี้นะครับ พี่ก็จะเลือกเป็น สีนี้ อันนี้ สีนี้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกต้อง แต่อันนี้พี่จะลด opacity ลงไปเหลือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนอันนี้พี่จะลด opacity ลงไปเหลือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อันสุดท้าย เหลือแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ Ctrl C Ctrl V ชื่อบริษัทมาวาง จากนั้นเราก็เลือกทั้งหมดแบบนี้นะครับ อย่าไปเลือกให้ติดตัวหนังสือนะครับ เลือกเฉพาะอันนี้ทั้งหมด เลือกทั้งหมดแบบนี้แล้วก็ Ctrl G เป็นการกรุ๊ปนะครับ เสร็จแล้วครับ Leaf Logo Design Illustrator ออกแบบโลโก้ใบไม้ ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมวิดีโอนะครับ ถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ yura555 ด้วยครับ สวัสดีครับ